สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 17 เมษายน 2563 นะคะ เป็นวันที่ 3 แล้วนะคะที่คุณยายจากพวกเราไปนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกลับไปร่วมงานแล้วก็ร่วมพิธีได้นะคะ เราทำตามพิธีสงฆ์ณเบื้องต้นก็พอทำได้อยู่นะคะ เราอาจจะไม่สามารถทำพิธีฌาปนกิจศพคุณยายนะคะ หลังสวดอภิธรรมครบ 3 วันได้นะคะ เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด-19 นะคะ ทั้งต่ายแล้วก็ญาติๆ แล้วก็รวมถึงพ่อแม่พี่น้องอีกหลายคนนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างที่ต่างถิ่น ไม่สามารถกลับมาร่วมงานได้นะคะ ก็เลยคุยแล้วก็ตกลงกันแบบนี้นะคะ ว่าพอเราสวดอภิธรรมครบ 3 วันเสร็จแล้วนะคะ ก็จะย้ายสรีระของยายนะคะ ไปเก็บไว้ที่วัดป่าหนองดงธรรมารามก่อนนะคะ ครบ 100 วันนะคะ เราจะมาทำพิธีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เท่าที่ได้คุยกันกับญาติๆก็รับทราบร่วมกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เราก็เลยคิดว่าในเมื่อเรากลับไปร่วมแล้วก็ทำพิธีไม่ได้นะคะ ลูกหลานจะทำยังไงได้บ้างนะคะ ก็เลยตั้งใจว่าต่างคนต่างแยกกันทำบุญก่อนแล้วกันนะคะ ซึ่งต่ายแล้วก็น้องๆที่อยู่กรุงเทพนะคะ ก็เลยคุยกันวันนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ วันที่ 18 เมษายน 2563 นะคะ ก็ตั้งใจว่าจะนิมนต์พระสงฆ์นะคะ ใส่บาตรที่หน้าวัดนะคะ ทั้งหมด 9 รูปด้วยกันนะคะว่าอยากจะทำสังฆทานด้วยนะคะ ตอนนี้น้องๆกำลังไปซื้อข้าวของกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมาแพ็คนะคะ ช่วยกัน คือพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะใส่บาตรตอนเช้าเสร็จนะคะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะถวายสังฆทานพระสงฆ์ทั้งหมด 9 รูปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอน้องๆอยู่นะคะ ก็ไปซื้อของใกล้จะมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแพ็คชุดสังฆทานช่วยกันค่ะ
เดินไวๆนักเรียน เบิดแล้วบ่
เบิดแล้ว
โอเค มา เดี๋ยวมาช่วยกันแพ็คเลย
อันนี้เอาไปครบแล้ว
ด้านซ้ายด้านขวาเดียว
เหลือใช่ไหม เหลือ เอามีแค่นี้ เออ โอเค อ่ะ เอาฝั่งคุณ
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปถวายกันนะคะ เวียนกลับมาที่ ยกไปที่ตะกร้าแล้วก็ค่อยหยิบออกจากตะกร้าข้างหลังนะ เออมันจะเป็นยังไง
เอาพ่อ เอาใส่ในผลไม้
เจลลี่ใส่เลยนะ
ไปถวายสังฆทานให้ยายกันต่อค่ะ ยืนโซเลกัน เอยไม่มีอะไรค่ะยืนโซเลกันทำบุญให้ ถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ใส่บาตร ตอนเช้านะคะ ให้คุณยายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ กำลังคิดอยู่ว่าอยากจะไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปไหมปะมันไม่มาแล้วอ่ะ
เลยสตรีวิทย์ไปนิดเดียว ไปสิ
ไปเดี๋ยวเราไปปล่อยนกปล่อยปลากัน
ไปปิด ไปปิดไปห่างนะ โอ้ปากเก่งไง
อุ้ยปลาดุกนั่นไงนั่นไง
ตัดไฟกัน
เออ
ครับเลย
อธิษฐานให้ยายเด้อ
อย่างหนึ่งตัวน้อย
เอียน
ๆหนอน
หนวดปลาดุกหนวดปลาดุก ไป
เนียน ปลาไหล
ไม่รู้จะหนวดปลาดุกนะ
บ่ยาก
ลงไปเลยลงไปเลย
ยังนั่งลงได้อยู่
โอ้โหไปแล้ว ปลาเข็งเนี่ย
อันเมื่อกี้ปลาอย่าง
ปลาหมอเทศ
ปลาโอ้ปลาหมอตัวใหญ่มาก ปลาไหลเผือก โอ้ไม่ใช่ปลาดุก
ขึ้นมาแล้วคุณอ่ะ
ไป เอาเก็บขยะด้วย
น้ำโผล่ขึ้นมาแม่ปลา กาเนี่ย
ตัดน้ำเจอพวกกันนี้แล้ว
น้องบอกขอบคุณนะครับ
มันไม่ ลงน้ำก็แม่นว่า
มันอยู่ในออก มันอยู่ในออกไงตอนเขา
บางทีก็น็อกน้ำตายอ่ะบางตัว เขามาจากน้ำอีกที่หนึ่งไงแล้วมาอยู่น้ำอีก
นั่นเห็นไหมนั่นเลย
เฮ้ยเอี้ยงสงสัยมาบอกเอี้ยงแน่ๆอุ้ย
นั่นมันขึ้นบก
สักพักโดดขึ้นมา
ว่ามันมีความสุขหรือมั้ง